แล้วจ้า ความแซ่บความนัวกำลังจะเกิด มากินยำทะเลล้วนๆ น้ำจิ้มน้ำยำสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด้อ นี่ เครื่องหอมเครื่องเทศเพียบ มาที่นี่ สีสันพี่น้อง เห็นแต่เครื่องก็น้ำลายแตกแล้วมื้อเจ้ามาเลย พุ้นน่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด้อ โอ้ พุ้นน่ะ ซีฟู้ดสดๆ นะคะ มีกุ้ง หอยแมลงภู่ สแกลลอป และก็หมึก มาเตรียมปรุงเลยจ้า มาจ้า วัตถุดิบบนโต๊ะก็เรียบร้อยแล้ว จะมาทำยำทะเล ก็จะมีกุ้ง ปลาหมึก สแกลลอป และก็หอยแมลงภู่ มา สูตรเด็ดเผ็ดนัวแซ่บเวอร์ ด้วยนี่ น้ำจิ้มน้ำยำรสเด็ด น้ำจิ้มน้ำยำสูตรเด็ดสูตรเด็ด ราดลงไปเลย มาเด้อ แซ่บเวอร์ น้ำจิ้มสูตรเด็ด น้ำยำสูตรนัว เครื่องหอมเครื่องเทศก็มี ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกซอย หอมซอย ใส่ลงไปทั้งหลายทั้งมวลเลยจ้า จวดจาดด้วยน้ำมะนาว ไม่ต้องใส่มาก เพราะว่าน้ำจิ้มเรารสเด็ดเผ็ดนัวแซ่บเวอร์แล้ว นี่เราใส่เพราะให้มันกลมกล่อมเป็นพิธีนะคะ เติมน้ำปลานิดหนึ่ง ไม่ต้องใส่มาก นี่ มาน้ำจิ้มเรารสเด็ดแล้ว ส่งโคลงโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันเนี่ย มาเด้อ ยำทะเลแซ่บนัวแซ่บเวอร์ ส่งโคลงโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน แซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัวนัว มาเด้อพี่น้องเอ้ย คริสต์มาสเวเคชั่น ลูกๆ เรียกร้องอะไรก็ต้องได้กิน อยากยำทะเลแซ่บแซ่บเวอร์เวอร์ ว่าซั่นว่า ไผบ่ทันได้กินอย่าเอาไปใส่มาใส่เด้อ มาเด้อ ยำทะเลแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ แซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัวนัว แซ่บแซ่บแซ่บ นัวนัวนัว อยู่ในก้นครัวน้องสาแหละจ้ะ ยำยามใดแล้วก็แซ่บยามนั้น สะเดอสะเดอเวอร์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  แซ่บเวอร์ ว้าว คุณนะพี่น้อง สีสัน น้องสีสัน โอ้โห คุณนะ คุณนะ การมาซิมเบิ่ง รสเด็ด รสนัว แซ่บเวอร์ แซ่บแล้วก็เอาหอมซอยลงไปทั้งหลายทั้งมวล ไปค่ะ ร้อยหนา โคลงโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากัน จับจับจับ นัวนัวนัว แซ่บเวอร์ จับจับจับ นัวนัวนัว อาเซิร์ฟ มาดิ ได้แล้วจ้า ยำทะเลถาดยักษ์ใหญ่ ลูกเรียกร้อง มา ถาดก็จัดไว้แล้วดำลงไปโลดพี่น้องเสิร์ฟดำลงไปเลยรูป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 มาเด้อมาเด้อยำทะเลเวอร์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 มาแล้วจ้ายำทะเลเวอร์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 มาจะจัดฟาดบึ้มหอมเสริมหอมหยังทั่วทิพย์ทั่วแดนนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาโรยหน้าด้วย มาจ้าบาทที่นี่แล้วแล้วมาจ้ายำถาดยักษ์ใหญ่ไผสิกินนำกันมาเด้อบาทที่นี่อ่ะแซ่บแซ่บแซ่บนวลนวลนัวแซ่บเวอร์มาจ้ายำทะเลเดือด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 เสิร์ฟเลยจ้า มาจ้าแซ่บเวอร์เรียบร้อยกิน นี่คนกินก็มากินแล้วนะคะ นี่ มาเด้อมาเด้อบาทนี่เริ่มแล้วเด้อเหลืออีกอย่างหนึ่งกำลังทำอยู่เด้อมา รอกินจ้า